สวัสดีครับผม วันนี้ก็ป้าไปเลยการเลี้ยงกบอีกวิธีหนึ่งแล้ว เลียนแบบธรรมชาติ ดีที่สุดเลยครับผม มาเลยโบก็ตามมาครับ ก็จ่ายเบื้อง เรียงเรียงกักไว้ กันไว้ย้ายเดินออกแค่นั้นเองครับผมไอ้ ครับข้างในก็อยู่ ประมาณนี้ครับ เลียนแบบธรรมชาติ ดีที่สุดเลยครับผม ครับ จะไม่เป็นโรค อ่าเจริญเติบโตเร็วมาก ครับ อ่าวันนี้ผมตัดลง ทำแบบเลี้ยงแบบธรรมชาติดู ก็ได้ผล ดีครับโตเร็วมากเลยก็ไม่เป็นโรค อ่า ประมาณสองร้อยตัวครับผมปล่อยตัดลงเลย มันจะยอบอยู่ ตามใต้ผงหญ้าเนี่ย ครับให้อาหารครับผมใช้ไปในนี้เลยครับ ประมาณสามวันอันนี้ใต้น้ำที ก็โดยเดี๋ยวไม่ต้อง ดูแลอะไรมากมาย กักกั้งไว้อย่างนี้ครับผม ธรรมชาตินี่จะช่วยมันได้มากเลยครับ จะเห็นอยู่ว่าหนังอยู่ก็บอ นี่นะครับ ก็เปลี่ยนเปลี่ยนคนไหนอยากจะเลี้ยงก็ทำวิธีนี้ได้ครับผม ง่ายๆครับผม ไม่ต้องทำบ่อซีเมนต์หรือว่า กระจัง ก็มีเบื้องก็เขาก็จัดมาจัดเรียงไว้ กักบริเวณง่ายๆครับปล่อยครับให้อาหารแค่นั้นเอง แค่ต้นใจก็ลองดูครับผม